ดาวพระเกตนะคะมีการย้ายภพเรือน สิบแปด มิถุนายนนะคะจากเดิมที่ทับลัคนาชาวกุมนะคะจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศในช่วงหลังวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะย้ายแล้วส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวกุมนะในความหมายของดาวพระเกตในรอบนี้ท่านใดลัคนาราศีกุมรับฟังได้เลยนะคะรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องดวงชะตาการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ ดาวพระเกตนะคะสัญลักษณ์ก็คือเลขเก้าไทยนะคะก็จะเป็นดาวที่โคจรในแบบรายเดือนนะในรอบนี้นะคะ สิบแปด มิถุนายนดาวพระเกตจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศของชาวกุมนะคะส่งผลนะดาวพระเกตจะไปกระตุ้นภพเรือนนี้นะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวินาศนะคะคือกระตุ้นเรื่องสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนะหรือว่าช่วงนี้นะคะเป็นลักษณะเรื่องของการมีโปรเจกต์โครงการไอเดียนะคะที่เพิ่งริเริ่มนะและกำลังทุ่มเทหรือว่าหมกมุ่นทุ่มเทอยู่กับอะไรบางอย่างส่งผลให้มีลักษณะเก็บเนื้อเก็บตัวนะเพื่อปฏิบัติภารกิจทำหน้าที่การงานศึกษาค้นคว้าได้นะคะสำหรับดาวพระเกตนะก็จะเป็นดาวที่มักจะกระตุ้นนะโดยถ้าดาวช่วงนั้นนะคะโดยรวมมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะก็จะกระตุ้นให้เกิดเรื่องดีขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะในขณะเดียวกันหากภาพรวมดวงดาวเป็นไปในเชิงเป็นอุปสรรคปัญหานะดาวพระเกตก็สามารถกระตุ้นให้เกิดปัญหาปุบปับฉับพลันได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับดวงดาวของชาวกุมนะในช่วงครึ่งหลังมิถุนายน ดาวไปรวมอยู่ในภพเรือนปุตตะหลายดวงนะคะเป็นภพเรือนที่ดีนะดังนั้นดาวพระเกตก็จะส่งผลให้ในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนนะคะชาวกุมมักมีโชคนะเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงได้นะคะโดยเฉพาะมันเป็นโชคในเชิงเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่นะช่วงนี้อาจจะมีความหวังมีโปรเจกต์โครงการใหม่ๆมีไอเดียเกิดขึ้นนะคะหรือแม้แต่เรื่องของลูกหลานบริวารนะที่ทำให้เรารู้สึกมีความหวังมีกำลังใจหรือว่ามีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตได้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์นะคะก็เป็นราชาโชคในภพเรือนปุตตะด้วยดังนั้นช่วงนี้จะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศตรงข้ามนะคะบางท่านเป็นโชคที่เกิดขึ้นถึงเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานะเช่นมีคนน่าเชื่อถือมาเกื้อหนุนนะคะการได้ติดต่อซื้อขายกับหน่วยงานองค์กรที่มันน่าเชื่อถือนะหรือคนมียศศักดิ์ตำแหน่งมี power มีศักยภาพนะมาเกื้อหนุนในเชิงการงานการค้านะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องของเพศตรงข้ามด้วยนะเป็นภพเรือนที่อาจจะหมายถึงลูกค้าหุ้นส่วนนะหรือคนเกื้อหนุนในเชิงสนับสนุนอยู่เบื้องหลังได้นะคะนอกจากนี้ก็หมายถึงเรื่องการมีความรักครั้งใหม่การมีความสัมพันธ์ดีๆเกิดขึ้นนะในเชิงกัลยาณมิตรหุ้นส่วนการคบหาการก่อเกิดความรักครั้งใหม่ได้นะคะ เป็นช่วงที่มีโชคดีเกี่ยวเรื่องกับการพูดคุยการเจรจาด้วยนะคะ เนื่องจากดาวพุธนะคะก็เป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะนะดังนั้นในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนนะคะเป็นจังหวะดีๆกับการไปพูดคุยในเชิง present ผลงานนะคะพูดคุยในเชิงเรื่องการเจรจาต่อรองนะหรือว่าจะทำธุรกิจธุรกรรมช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะส่งผลดีนะคะโดยดาวเรื่องเหล่านี้นะจะส่งผลดีไป จนถึงประมาณท้ายๆเดือนนะคะหลังจากนั้นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารการเจรจาจะเข้าสู่ภพเรือนอรินะดังนั้นถือว่า ก่อนสิ้นเดือนนะคะเป็นจังหวะดีๆของชาวกุมนะที่ดาวส่วนใหญ่ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ ดาวพระเกตนะคะจะกระตุ้นนะในเชิงเรื่องเดินทางนะดังนั้นช่วง สิบแปด มิถุนายนไปนะคะเป็นเวลาหลักเดือนนะคะบางท่านมีเหตุเดินทางไกลได้นะเดินทางปุบปับฉับพลันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานก็ได้หรือมีธุระด่วนๆนะในเรื่องการเดินทางไกลนะคะเรื่องของสิ่งที่ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะโดยเฉพาะสิ้นเดือนไปแล้วนะคะดาวก็จะทยอยเข้าสู่ภพอรินะดังนั้นอะไรที่ ทำไว้ในช่วงนี้อาจจะต้องมีการวางแผนถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาที่คาดไม่ถึงนะคะใครที่ทำงานในเชิงระบบนะหรืออะไรที่สลับซับซ้อนนะคะนับว่าในช่วงหลังสิ้นเดือนไปนะมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับงานประเภท ยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นนะคะ สำหรับชาวกุมนะคะดาวที่มีความเป็นเกษตรก็คือเสถียรมั่นคงด้วยช่วงนี้ก็คือดาวอังคารนะคะจะเป็นดาวตัวแทนเรื่องงานนะดังนั้นงานการนะคะ ก็จะมีเข้ามาให้ทำเรื่อยๆนะมีเรื่องของการได้รับมอบหมายอะไรที่เป็นกิจจลักษณะอยู่สักระยะหนึ่งนะนอกจากนี้นะคะอาจจะมีเรื่อง การงานที่มั่นคงสม่ำเสมอในเชิงหน้าที่ความรับผิดชอบในช่วงนี้ได้นะคะมีเหตุให้ต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับงานกลุ่มงานทีมนะเพื่อนสังคมแวดวงบางอย่างอยู่สม่ำเสมอนะคะเนื่องจากดาวอังคารก็เป็นความหมายในเชิงเรื่องเหล่านี้นะคะสำหรับชาวกุมช่วงนี้ถือว่าดาวการเงินและดาวรับผลโคจรรวดเร็วในภพเรือนพันธุนะคะก็ส่งผลดีนะว่ามันหาเงินได้รวดเร็วนะคะลักษณะเงินทองหมุนเวียนได้คล่องนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิง เงินหมุนนะคะเงินทุนต่อเนื่องนะช่วงนี้มันจะมีสภาวะรวดเร็วเป็นพิเศษนะคะมีลาภผลบางอย่างจากเรื่องพันธุไม่ว่าจะเป็นสถานที่อาคารบ้านช่อง การใช้บ้านใช้รถทำมาหากินนะคะหรือแม้แต่เรื่องของวงการที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์หรือวงการยานยนต์นะช่วงนี้ส่งผลดีกับชาวกุมเป็นพิเศษนะคะ สำหรับชาวกุมนะคะดาวเสาร์นะจะมีการโคจรผิดปกติในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนด้วยเช่นเดียวกันนะโดยจะก่อเกิดความวกวนของการโคจรของดาวเสาร์นะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศดังนั้นนะคะดาวเสาร์เนี่ยทับลัคนาเป็นองค์เกณฑ์ในช่วงนี้นะเมื่อเขาเดินโคจร ผิดปกติไปนะคะลักษณะของการแบกรับของชาวกุมนะช่วงนี้อาจจะมีเหตุนะให้เรื่องของการทำหน้าที่แบกรับต่างๆเป็นอะไรเดิมๆนะที่จัดการดูแลได้นะเรียกว่าคุ้นเคยกับปัญหาหรือภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่นะคะอย่างไรก็ดีดาวเสาร์ที่เป็นองค์เกณฑ์โคจรถอยหลังนะบางทีเรื่องรายจ่ายจุกจิกหรือคาดไม่ถึงนะคะมันก็ อ่าไม่ค่อยแน่นอนด้วย บางอย่างสามารถผัดผ่อนยืดระยะเวลาไปได้นะในเชิงเรื่องภาระหนี้สินนะคะหรืออะไรที่คิดว่าจะต้องจ่ายเป็นก้อนนะช่วงนี้อาจมีเหตุให้มันทยอยนะคะหรือสามารถผ่อนชำระเป็นงวดๆได้ก็ส่งผลให้หน้าที่ของรับผิดชอบภาระหนี้สินนะคะมันยืดระยะเวลาหรือจัดการจัดแจงได้ดีขึ้นนะคะ สำหรับชาวกุมนะคะถือว่าภาพรวมนะในช่วงก่อนสิ้นเดือนนะคะดาวยังคงอยู่ในภพเรือนปุตตะหลายดวงนะคะดังนั้นมันส่งผลดีนะในเชิงเรื่องโชคดีโชคเฮงบางประการนะคะมีลาภบางอย่างเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันในเชิงเงินทองโอกาสนะคะอย่างไรก็ดีปลายเดือนไปแล้วดาวจะทยอยเข้าสู่ภพเรือนอริโดยเริ่มจากดาวพุธก่อนนะคะดังนั้นสิ้นเดือนนะคะในเชิงการติดต่อสื่อสารบางทีก็ขลุกขลักบ้างนะคะมีลักษณะล่าช้ารอคอยนะหรือโครงการงานที่ทำอยู่นะคะเข้าสู่จุดที่ต้องแก้ไขปัญหาปะปนด้วยนะเนื่องจากดาวก็จะไปกระตุ้นดาวในภพเรือนอริฝั่งตรงข้ามหลายดวงนะคะนอกจากนี้นะคะยังหมายถึงภาระบุตรหลานบริวารนะที่อาจจะมีมากขึ้นนะคะในช่วงปลายเดือนไปแล้วนะเช่นภาระดูแลส่งเสียนะคะใครมีบุตรหลานนะคะสัตว์เลี้ยงนะอาจจะมีภารกิจเพิ่มขึ้นในเชิงสุขภาพเจ็บป่วยดูแลลักษณะนี้ได้นะคะนอกจากนี้นะคะในเชิงสุขภาพของชาวกุมเองนะปลายเดือนไปแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยเนื่องจากดาวพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะเข้าสู่ภพเรือนอรินะก็อาจจะเป็นลักษณะอาการเจ็บป่วยปุบปับฉับพลันได้นะในเชิงพวกอาการแพ้ต่างๆนะคะไม่ว่าจะภูมิแพ้นะหรือว่าแพ้ฝุ่นแพ้อากาศแพ้อาหารลักษณะนี้นะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกลุ่มนะคะใครจะมีโปรเจกต์โครงการพูดคุยการงานนะหรือจะติดต่อยื่นเรื่องวิ่งเต้นใดๆนะคะก็ทำให้เสร็จก่อนที่ดาวพุธจะย้ายออกจากภพเรือนปุตตะเข้าสู่ภพเรือนอริในช่วงท้ายๆเดือนนะคะ สำหรับดาวเหล่านี้เป็นดาวที่โคจรกันในแบบรายเดือนนะคะก็สามารถติดตามรับฟังอัปเดตการโคจรของดวงดาวต่อเนื่องได้ในคลิปหน้าพบกันได้ใหม่สวัสดีค่ะ